สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้แอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อเซียนเอเฮครับ หลังจากเข้าได้ชุดล่างไปแล้วนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ ครับมื้อนี้สิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางเป็นชุดบน ของคุณพ่อเซียนเอเฮครับตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปสัมภาษณ์ สดๆกันแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนเอเฮครับ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นชุดบน ไอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาเข้าไปสัมผัสสดๆคุณพ่อกันเลยครับ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับตัว
เอามื้อนี้พ่อ แม่ครัวเดินทางมาหาพ่อเพื่อจะมาตามแนวทางบนอย่างเดียวของพ่อเด้
อืม
อืม
ครับชุดล่างเขาได้ไปแล้วพ่อ
ชุดล่างได้แล้วเด้พ่อ
ชุดล่างให้แล้วเด้เนาะ
แมน
ครับ
อืมบัดนี้สิเหลือแตะบน
แต่ แมน
เมื่อเดี๋ยววันที่หยังฮะ
วันที่ยี่สิบห้าพ่อ
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ด
ยี่
ยี่แปดหนเหลือบ่หลายมือต้นนี่นะ
ไว้บ่แล้วจักหน่อยกับไข่กับแตกกันที่วันที่สามสิบนี่ที่พ่อไข่อย่าแตก
อืม ควันเขาควันเขาแล้วเด้อชุดนี่บาดนี่เฮา
แมน
ฮะ
<laughs> เอา
ควันเขางวดสุดท้ายทุกปีของชุดมีสองชุดเท่านั้นละบาทนี่คันมือควันทั้งสี่นี่มันชอบถือสามตัว
เอาแบบ เอาปานนั่นบ่พ่อ
แมนห้าตัวมาครบบนทั้งสามตัว มันก็ไป
ห้า ครบครบบนบ่พ่อห้าตัวครบบนบ่
แมนแต่ว่าครบทั้งสามตัวเด้
ครบสามตัวเลยบ่พ่อ
แมนบ่ให้เป็นสองตัว
อ
บาทืนี้
ม
มาให้เห็นแน่นอนสามตัวเลย
ก็สิให้ อัน เอฟซีเรียนง่าย
เอาพ่อ พ่อพ่อเขียนเลยพ่อ
ๆให้เรียนง่ายๆว่าตัวใดสิควรที่สิจะมาหลักร้อยหลักจังสี่หน้าสิบอกเพิ่นไปนำ
ค่ะ หลักหน่วยหลักร้อย
แล้วก็จะให้เรียกดับไปพร้อม อืม มันก็สิง่าย ให้เรียกดับไปพร้อม
ล่างเก้า
อืม <coughs> เด้อสูตรจังไดมันก็สิเบิดงวดละงวดสุดท้ายของมัน
เป็นงวดส่งท้ายปีแล้วมันบ่พ่อ
แม่นปีหน้าเฮาก็อยู่ดีไม่แห้งก็
ตั้งหลักไหม
ค่อยตั้งหลักไหมเอาสูตรใหม่ก็มาเลย
เอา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 เด็ดเด็ดนะพ่อให้ส่งท้ายเลย
มา
งวดสุดท้ายของปีหกหกกันเด้พ่อ
คักอยู่ดอก ใช่หลัง บัดบัดอีกแล้วอ๋อจังซี่ล่ะ
นี่หันละ
เต็งไว้นี่อ้าวบ่เห็นนี่หรอ เอามันสิถือหรือมันสิไปจังไดมันก็จังหาบ่เห็นเสียอย่างนี้ แต่นายแต่หลังเออนี่มามา
เอาฝีมือพ่อใส่เลยพ่อ
มาครบบนสามตัว
ไม่เลยครับ
ค่ะ
หืม
ไม่เลย
มันจะบ้าไปแล้ว
วันนี้วันหอยแห้ง
บ้านเขาเล่นอยู่
มันเมื่อวานตอน แต่ว่าก็เป็นว่า
เอาค่ะ เบิ่งฝีมือเซียนเอเฮเด้อค่ะ เพิ่นกำลังเขียนให้อยู่ค่ะ สูตรของเพิ่น
แน่นอน
เอา
นู่เป็นตติครับเป็นอะไรไหม
แน่นอน
บ่ไปใส่มาใส่ตัวหามันเอาแตะซุ่มก็บ่ออกแต่นี่เนาะ
เอาเอาเอาขนาดมั่นใจนะนะพ่อเนาะ
เอ้ยแต่นายอีหลีเด้อ
เอา เอาพันเปอร์เซ็นต์คือเท่าไรเปอร์เซ็นต์พ่อในงวดนี้
แต่บ่ล้านนี่เก่าบ่
ป้า <laughs> งวดเบิ่งเงินว่าล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
บ่ได้ดอก
ให้ล่างไปออกบนห้าห้าเจ็ดตรงๆเด้อค่ะ
ตั้ง ตั้งแต่ล้านปานนี้ตกลงมายังเดียวอยู่เก้าสิบ เว้าหน่อยไปมันเบิดเด้
อ่า
อ้าวสี่เด้อ สาม ห้า
อันนี้ห้าตัวครบบนบ่พ่อ
แม่นแม่นแม่นหก
โอเค
เก้าโอ้ยเป็นตาออกนี่ เลขยังเป็นตาออกนำกันกัน
เบ้อ
อ๋อครับ
นี่แหละ หาตัวมันครบบนได้เลยนะ
เอาค่ะ ค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะ
บาดนี้
เอฟ ซี
อันจัดคู่ไว้ให้ก็มีคือกันละที่จัดที่ให้เบิ่งก่อนเด้อซุมจัดไว้ให้เด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับพ่อ
คันหาจังใดจังหนึ่งก็จัดเอาเด้อ
อ่าเอาเอฟ
เพราะว่ามัน
ซี เพิ่นจีนน่ะ
แม่นครับแม่น
อืมผู้จัดนี่ก็
เพราะว่า สามารถวิ่นเอาได้ เพราะว่าพ่อสิบ่จับเบิด
เออ
มันย่าน
แมน
เอฟ ซี ว่าหลายโต
มันหลายตัว
เนาะพ่อครับ
แต่ว่าหลักหลักสิบสิบอกเขาเจ้าอยู่ดอก
อ่าค่ะ
ว่าตัวไหนน่าจะเปลี่ยนอยู่เอา
ครับพ่อ
ค่ะ
เด้อ ให้ถือเด้อเฮาบัดงวดสุดท้ายแล้วนี่
ส่งท้ายปีหกหกเนาะพ่อ
สูตรเอ้ยมึงอย่าขายหน้าพองเด้อ
ครับ อืม <laughs> เข้าเด้อที่พ่อ
บ้าแต่งวดที่แล้วของเฮายังเขาเนาะ เป็นตะคลิปแรกได้งวดที่แล้วน่ะ
เนาะ
เขาเป๊ะโลดห้าเจ็ด
เขาก็จะเป็นหยังเขาแบบนั้น
แต่ว่าให้บนมาเป็นลาง ให้ลางมาเป็นบน
มันก็เป็นไปซั่นล่ะ
ก็ถือว่าเขาได้อล่ะ
อ่า
ใช่ เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี
โอ้ตัวนี้มันคือ
เบิ่งฝีมือพ่อเขียนตัวหนังสือพ่องามๆ
ตัวนี้มันคืองามแท้บุ อีหยังอีกบัดนี้
หกสี่
หกสี่ติ
หกสี่แล้วพ่อ
แม่น
เลขตัวนี้ก็
ฟ้าวเลยเนี่ยค่ะ คุณ เอฟ ซี คุณพ่อเพิ่นนะคะ โอ้ยอย่าเพิ่งโทรเขาเด้อค่ะ แอดถ่ายทำคลิปอยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ
โอ้ยเป็นเลขนี่เป็นเลข นี่ละสุมจับกูมาให้เด้อ
จับคู่ได้หกชุดแม่นบ่พ่อเพราะว่าบ่จับหลาย
เลขหกชุด แมน
ย่าน เอฟ ซี ว่าหลายตัวโพด
อืมบาทนี้สิให้หลักร้อยอยู่ในหาตัวนี่หลักร้อยมันสิเป็นตัวใดเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ อ่า
ค่ะ
คิดว่าเด้คิดว่าสิ
ครับพ่อ
ค่ะ
เป็นแต่ว่าเป็นอยู่ดอกมันเคยเปลี่ยน
ค่ะ
ค่ะ
คันบ่มักซุมนี้ก็หาหาเอาใหม่ได้หลักร้อยเด้อ
ครับพ่อ
เอา
หาอยู่นี่ละ
ครับพ่อ
คันระดับคันคันเทพรัสเซียนแล้วต้องเข้า
อืม แมน อย่าไปหาซุมอื่นมาใส่ต้องเอาอยู่ในหาตัวนี่เป็นหลักร้อยให้ได้
ค่ะ
ครับ
แต่มื้อนี้สิให้สองตัวไปกันหลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อย
ครับ
โอ้หลักอยู่ไสแล้วนี่
ครับ หลักร้อย
หลักร้อยคือ หกกับห้า
โอ
โอ้
หกกั้บห้ายืนลักร้อยให้พร้อม
มันก็ มันสิบ่เบิ้ลหาหาเก้าไปสิ
อืมเป็นไปได้แล้วพ่อ
จับคู่สามตัวอยู่บ่พ่อ จับไปเลย
ก็จับ จับอยู่บ่มันสิหลายมันสิไล่ตา
จับจักสองคู่ จับสองคู่เน้นๆให้แน่สามตัว
สามตัวมาตัวติสามตัวเขาโอ้ยมันก็มากูตัวจับมันก็หลายแล้วเนาะ
แมน เอาตัวที่ชอบที่สุดพ่อ
ครับ
ชอบที่สุด
เอาจักสองคู่เข้าไปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นขวัญตานะเซียนเอเฮจับให้สามตัวบัดห้าแตกโป๊ะเฮ็ดจังได
ลักลอยคือพ่อ
พุ่นจับ
เอานี่
เขียน
ทั้งพุ่นพ่อเอาทั้งหันเออ
ละเอา
เอาทั้งนี้แล้วพ่อ
จับให้สองตัวแล้วมึง
ค่ะ
ตัวแรกก็คือหกเก้าเอาหาเนี่ยมาใส่ซะ
อ่าเอาหาเป็นหลักร้อย
อ่านนั่นน่ะสวยบ่บาดนี่
เลขตัวนี้มันก็ออกยาก
ห้าหกเก้า
นั่น
ตัวนี้เอาหกลงมาใส่ซะให้มันซับกันเป็นสี่หลังมันก็จะแม่นคือจะเอาบักหาหาเก้าอยู่บ่มันจะหลายพอดเอาสักนี้
เอา อืม
นี่ละ
แค่นี้แมันบ่พ่อ
น่าสิเป็น
พอเอเฮเพิ่นก็จับ
น่าจะมา
อืม
สามตัวให้แล้วเด้อค่ะสามตัวนี่เพิ่นเน้นให้สองคู่เนาะค่ะ
คัน คันว่ามันนี่ก็ต้องก็สลับกันเอาเด้อเพราะว่า
ครับ
เอ่อวิน
ก็สลับ
ครับแมน
วินวินภายในสามตัวค่ะค่ะพ่อ
วิ่นเอาวิ่นเอา วิ่นเอาแต่ว่าส่วนมากมันบ่ได้วิ่นดอกเพราะว่าจับไว้ให้แล้ววะ
หลักสิบคือหลักสิบ
แมนแมนจับ
แมนส่วน
จับแล้วครับนะ
หลักหน่วยคือหลักหน่วย
มากเด้ มานี่เอาเอาเลขดับบ่
เอาใช้ทั้งไตพ่อดับบน
ดับบน โอ้แต่นายได้ดับบนนี่
อ่ะ
ครับพ่อ
กันว่าดับแบบบ่มาฮอดหลักร้อยพุ่นเด้
ทุกงวดบ่พ่อนี่สูตร
อ่ะอ่ะ
แมน
โอ
ดับบนพ่อเขียนว่าดับบนย้ำมาอีกพ่อ
้
เอาไปเลย
อ่ะมาอีกอ่า
ย้ำมานี่มันสิบ่เบิด ดับบน
โอ้ยคือดับคักดับแน่แต่มันสิบ่ไปถึก
มันดับติพ่อ
โอ้ยสิบ่ไปถึกผู้เขาเจ้ามักที่หากินแน่
ดับบน
บนแน่นอนแน่เนาะ
ถูกคู่คนมากไก่คนซื้อรถพ่อ
บน
เนาะเนาะ
ตาเข้าดับเนาะ
โอ้มักดับเด้
อ่ะมาเบิ่งดับบนพ่อสิดับจักตัว
เอา
ดับสี่ตัว
สี่ตัวบ่พ่อ
บ่ให้มีฮอดหลักร้อย
เบยแน่นอนบ่
หลักร้อยก็ไม่มา
หลักร้อยก็มาสิบไม่มี
หน่วย
หน่วยก็ไม่มา
ร้อยก็ไม่มา
แมนศูนย์
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
เจ็ด
เอาเบิ่งเด้อค่ะ เอฟซี
เพื่อนนี้ได้หกดาวนี่นี่ตั้งดาวเลยนี่เจ็ดตัวนี้นี่
อืม
ไม่มาแน่นอน
แน่นอนมาตรฐานกูมู
หน่วยร้อยสิบไม่มีเกิด
แมนไม่มี
อ่าดับบนคุณพ่อศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
ค่ะ
นี่ละ
สี่ตัวดับ
ศูนย์
เบิ่งเอา
แล้วเหรอบ่พ่อนี่
ค่ะ
แล้วแล้วมีสำเนียง
เดี๋ยวบ่ทันแล้วผมสิถามอยู่
เอา บ่ทันแล้ว
ถามวางได้อีก
ถามว่าหกเก้าสามห้าห้าเก้าหกสี่หกห้าเก้าสี่นี่
อืม
มัน
มักส่วนตัว
มันใจตัวใด
มักส่วนตัว
เอาปากกาสีแดงนิ่น
เอาก็
มักส่วนตัว
ส่วนตัวก็สิก็สิบ่สองตัวเฮ็ดไว้นี่บ่หึ
ขีดขีดพ่อขีดปากกา
ก็จังว่านี่แหล้ว
เอาปากกาแดงติ
สีแดงแมนขีดใต้เลย
ปากกาแดงแล้วพ่อ
เอามา
อ่าครับปากกาแดง
บ่มีบ่งไปบ่งมาดอกพี่ก็สิมีซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยว
อืมครับพ่อ
เอาจังได๋ก็จังได๋เอาเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี่
เอา
มา
นี่นี่ละสูตรตัดสิน
นี่ละส่วนตัว
ของครู
ของบนเด้อค่ะเอา
เน้นๆเลย
มักบ่มักก็จับไปใส่สามตัวพูนแล้วละ
คันสิเฮ็ด คันสิเฮ็ดยาวหลายก็จะ เอฟ ซี นี่เบิ่งบ่ออกว่าคันเด่นบนกว่านี้คือเก้ามันต่อไปก็สิเว้าไปเด้อ
ค่ะโอ
อืมก็เฮ็ดให้เห็นซ้ำนี่ละ
โอ้เด่นมา
้
ขึ้นแล้วแล้ว
ถ้าให้วิ่งวิ่งตัวเดียวเก้า
แม่นวิ่งเก้าตัวเดียว
เก้าเม็ดเดียว
อ่า
ตัวรองคือหก ได้คำนี้ล่ะสิเว้าสู่
ค่ะ
ค่ะ
ฟัง
เออเอา เอฟ ซีกับฟังคุณพ่อเว้าชัดเจนแล้วในคลิปนะ
เอา
แต่ว่าก็
ครับเอา
ค่ะ
บ่เขียนลงดอกมันหลาย
เอาพ่อจับจับจับ
สีให้เอฟซีคุณพ่อคุณแม่เอาพ่อ
ตั้ง จับบัดนี้
พ่อจับเลย อ่าเดี๋ยวเบิ่งมุมกล่องเดี๋ยวทางแอดวิไลสิ ครับจับ อ่าครับให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอเป็นลายมือของคุณพ่อเองเลยนะครับ
แม่นค่ะ
สิ้นปีปานใดก็บ่นี้เนาะเลขกระดาษหากินเลย อยู่แต่ตัวเก่า
แคปหน้าจอนะครับ คุณพ่อเซียนเอเฮครับ มาครบบนสามตัวมาให้เห็นแน่นอนนะครับคือสี่สามห้าหกเก้า
ค่ะ ค่ะ
หลักร้อยคุณพ่อยืนให้แล้วหกกับห้า
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อว่าเมื่อกี้นี่ว่าถ้าวิ่งก็คือวิ่งเก้าเม็ดเดียวล่องหกเป็นว่าพ่อ
แม่น
ค่ะ
ครับอ่าแนวทางนะครับ มีชุดคุณพ่อประกบผู้ให้สิมีอยู่แค่ หกชุดแค่นั้นเพราะว่าบ่อยากวิ่งหลายย่าน เอฟ ซี ไล่ตา ก็คือหกเก้า ห้าเก้าหกห้าสามห้าหกสี่เก้าสี่ ตัวมักชอบส่วนตัวคุณพ่อก็คือหกเก้ากับห้าเก้า เอาแม่ครัวต่อเนื่องไปชุดสามตัวบอกเอฟ
จับ สุดสามตัวค่ะ
ซี ดู
สุดสามตัวคุณพ่อเอเฮเพิ่นจับให้ห้าหกเก้าหกห้าเก้าด้วยค่ะส่วนเลขดับ
ดับ
ดับไม่มีเกิด เพิ่นว่า
ดับบน
ดับบน
ถึงร้อยเลย
ร้อยสิบหน่วยบ่มีศูนย์หนึ่งสองเกตด้วยค่ะ
อืมบ่มี บ่มี อืม
เอาสุดท้ายก็ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อคุณพ่อเนาะค่ะ ที่ให้แนวทาง
ครับ
เอฟ ซี ทางช่องหรือว่าให้แนวทางแม่ครัวหรือว่าสบาผ้ารวย อ่า วิไลให้โชคเนาะค่ะ
ครับมือนี้มาสามช่องครับมือนี้
ค่ะมื้อนี้มาสามช่องเด้อค่ะ
ครับทีมงานเฮา
มาตาม บนของพ่อเอเฮหรือว่าเซียนเอเฮเอาสุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ่า อ่าพ่อเอเฮเนาะค่ะ ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ เอาพ่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าอ่าอ่าหวัดดีหวัดดีอ่าหวัดดีทุกคน
มาเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
มานมาน
ครับ
เอาโชค
มานเฮา
ผมครับ
ดีใส่ปีใหม่เด้อค่ะ
อืมอืม ได้อยู่ดอก
สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่